นิทานเสริมคติสอนใจใน1 นาที
ณ ทุ่งหญ้า กวางน้อยโดดเด้งเตือนมาพบกับเรื่องประหลาดใจ ดอกไม้หลากสีที่เคยบานสะพรั่ง ตอนนี้กลับกลายเป็นสีเทาซีดไปหมด โอ้โอเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนดอกไม้ของฉันกันนะ โดดเด้งตัดสินใจออกตามหาสาเหตุทันที โดดเด้งวิ่งไปหาคุณนกฮูกผู้รอบรู้ และพี่ผึ้ง คุณนกฮูกบอกว่า ต้องเป็นเพราะแม่น้ำสายรุ้งที่รดน้ำให้ดอกไม้แน่ๆ พี่ผึ้งเสริมว่าจริงด้วย น้ำไหลช้าลงมากเลย ทั้งสามจึงตัดสินใจเดินทางตามแม่น้ำสายรุ้งขึ้นไป เพื่อค้นหาต้นตอของปัญหา ในที่สุด พวกเขาก็เจอกองหินสีเทาก้อนใหญ่ขวางทางน้ำอยู่ โดดเด้งใช้เขาดัน พี่ผึ้งและเพื่อนๆ ช่วยกันบินให้กำลังใจ และคุณนกฮูกคอยบอกทิศทาง ในที่สุด หินก็ขยับน้ำสายรุ้งไหลผ่านอีกครั้ง ดอกไม้กลับมามีสีสันสดใส นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการร่วมมือร่วมใจ และการคิดวิเคราะห์ปัญหาจะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคไปได้เสมอจ้า